กลับมาอีกครั้งสำหรับ
แอนมา
Akari Cash Game นะฮะ
สวัสดีครับ
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันนิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่ต้องเปลี่ยนเลยมือ
จากปกตินะที่เล่น เอ วี เอ อย่างเดียวเลย
นี่เป็น
ปล่อย ไออาร์
เอ ลวี เอ Field
โอ้ย มัวไปแล้วลูก มาจากโอ้ shit แม่งมันจะอะไรกันขนาดนี้ ก็มา กับเกมนะฮะ
เมื่อไหร่มึงจะได้พูด
ไม่รู้เหมือนกัน ตายอย่างเดียวเลย Battlefield โฟร์ เอ้ย ไฟว์ เอ้ย สาม นะครับ ถ้าเครื่องกูเล่น Battlefield สี่
ฮัลโหล
ได้เนี่ย กูจะ ไอ้นี่เลย จะยอม
โอ้เพิ่มสุดยอดมาก
ให้กินตับ หรืออะไร โอ้โห เอ็ม พี เจ็ด เชี่ยจะได้
ไหวไหมนะปื้มปื้มอย่าเข้าไปโดน skill เออแบบนั้นพอได้
อ่า เอา โอเค เรามาเล่น ยู เอ็ม พี กันดีกว่านะฮะ
โอ้โหรู้สึกไงบ้างครับอากี้ครับ
เลือดไหลเลือดตกยางออกครับ
เลนล่างนี่ไม่ได้เลยเนี่ย
กินเข้าไปซับมันเล่นๆ
ก็สำหรับ Battlefield นะฮะ ก็อยากรู้กันนะครับว่าเป็นเกมที่ต้องจ่ายตังค์ซื้อนะ แต่กูก็ได้มาด้วยการไปรับของเขามาฟรีๆฮะ
Origin นะครับ
Yeah Origin give a free fucking game นะฮะ You can just play the game นะฮะ ก็คือตอนนั้นเขาแจกกันแหละง่ายๆ ว่ากูก็ไปรับเขามาแล้วกูก็ได้เล่นแค่นั้นเองนะ จะพูดอะไรให้มันยาก
อัน
นี่อ้ำทำไมต้องพูดหยาบคายใส่คนดูด้วย
เอออัน
โอ้โหโดนปักตายห่าเลย
ยังไม่ได้
โอ้ โอ้ย ซีด
ก็ผมก็เพิ่งเล่นได้ไม่นานนะฮะ เพิ่งจะไม่กี่อาทิตย์เอง
ไม่กี่อาทิตย์นะครับ
เออ นี่ ก็ พักหนึ่งอ่ะที่เล่นตั้งแต่เล่นมานะฮะ ก็เป็นเกมที่ทำให้ผมรู้เลยว่า ปิงมีผลชิบหายเลยกับเกมนี้นะ แล้วก็ความแม่นยำลักษณะกระสุนอานุภาพอะไรต่างๆ
รูแข็ง
ชัดเจนกว่า เอ วี เอ เยอะครับ
เป็นเรื่องธรรมดาเกมคนละเกมกัน
เออ แล้วก็มีเกมอะไรนะ Final Bullet หรืออะไรสักอย่างที่เขาโฆษณาตัวเองว่าเขาเป็นเกมออนไลน์ระดับหกดาวกันเลยนะ
ไฟนอลแฟนไฟนอลแฟนตาซีครับ
มึงจะแฟนตาซีที่ไหนก็แล้วแต่
Final Bullet
แต่กูรู้สึกถึงว่ามันไม่ได้เป็นหกดาวเลยฮะ
Bullet Fantasy
หรือ Supply Medal
ปื้มยืนตรงนั้นไม่ได้กิฟต์ไม่ได้ตังค์
น็อปเกินทำอะไรของแม่งวะ
อ้าวเวรกรรม ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นคลิปแรกนะฮะ ถ้าเสียงเกมดังไปผมก็ขออภัยทาน อภัยโทษ whatever ด้วย เพราะว่าผมก็ลองเล่นเนี่ยก็คือถ่ายครั้งแรกแหละ กว่าจะหาด่าน กว่าจะหาอะไรที่มันลื่นพอที่ผมจะถ่ายได้นะ
แล้วด่านให้คุณพี่อ้ำเล่นตอนนี้ด่านอะไรเหรอครับ
ด่านก็คือ Norcia Canal นะฮะ เป็นด่าน Deathmatch สั้นๆ เล็กๆ นะฮะ ที่ยิงกันนัวชิบหายเลย
เดธแมทสั้นๆมันก็ต้องนัวๆนี่แหละครับ
อุ๊ย ออกไปตายออกไปตายนะฮะ บอกเลยนะ
I will not totem ครับ
ผมจะไม่เป็นหิน
ตัวเกมคือเสาเว้ย
เออ ผมจะไม่เป็นเสา ปืนที่ผมใช้ในแมตช์นี้จะมีสองกระบอกนะ
ผมจะเสา
คือ เอ อี เค เก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็น Assault Rifle นะ
กับ เอ เค บี สี่สิบเจ็ด ดามาเซียครับ
เอ เค บี ใช้ เอ เค สองร้อย ฮะ ตามเนื้อเรื่อง
เอ เค บี สี่สิบเจ็ด ออฟดามาเซียครับ
จะมามี เอ เค ด้วยเหรอวะ First time เลยเนี่ย
โอ้ โอ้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 
เออี เค เก้าเจ็ดหนึ่ง เนี่ย จะเป็น Assault Rifle ที่มี Fire Rate สูงที่สุดนะฮะ ในหมู่
สัมผัสได้ว่าตัวเองเลือดตกยางออก
จะตก จะตก เลือดจะตกหรือว่าอยากออก
นั่นสิ อ้าวเหี้ยปื้มมึงรอดเออแบบเนี้ยรอดแล้วปื้มเก่งเก่ง น้องปื้มยังไม่ตายเบอร์
รู้สึกเศร้านะเนี่ย ถ้าโดนแก๊งอีกทีนี่กรี๊ดจริงๆนะเนี่ย
เนี่ยได้แล้วการเล่นมัน ถ้ามึงการเล่นไม่โดนตีอะรีเลือดโคตรไว
สำหรับเล่น ยู เอ็ม พี ดีกว่า เรามาเก็บของ ยู เอ็ม พี เพิ่มนะฮะ เพิ่งปลด
ผมตีมาแล้ว
ปื้มแม่งเล่นโหดจัดเลยอ้ำเชื่อกู
แล้วมันไปโหดมาจากไหน
เออปื้ม
ร้าน
การเล่นเราไปฝึกมันจากร้านพี่โจ๊กยังไงล่ะ
มันโหด
ร้านพี่โจ๊กใครไม่แต่ต้องอยู่เพชรและอยู่ที่ผม
เป็นไงล่ะ อย่าให้แพ้นะเว้ยแพ้เสียชื่อความโหด
ร้านพี่โจ๊กเลยนะเว้ย
ใช่แล้วที่นู้นที่นู้นเรามีโค้ช
ร้อยฮะ
เป็นไงล่ะ คือเขาเติมโค้ชแล้วตัวละครจะโหดขึ้น
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่ครับคนละโค้ชฮะ
เอาโค้ชฝึกสอนใช่ไหม
ใช่ครับที่นู่นเรามีโค้ชนะ
ไปอัพผิด skill แย่จัง
โค้ช not coach เว้ย โค้ช
โค้ช
yeah that's mean coach
นะโค้ก
yeah อร่อย
ยู ยูมีโค้ช
ก็สำหรับ Battlefield สาม นะฮะ ที ดี เอ็ม คะแนนคิวสูงสุดจะไม่ได้จำกัดที่ร้อยหรือสองร้อยนะฮะ มึงล่อกันเจ็ดร้อยเลยนะฮะ
พี่ภูมิครับระวังครับ
ยิงกันเฮี้ยนเลย
Star ready to serve.
เอืออัศดิน
ยังจะตาย
ถ้ามาแก๊งบนนี่รักเลยอะพูดเลย
ติดสโคปนะเฮ้ยเยี่ยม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 รักตายเลยคนแบบนี้เอากระสุนไปลูก
ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่ฮัน โอ้
ข้อเสียของปืนนี้นะฮะคือกระสุนแม่งน้อยโคตรหาย Frame rate Battlefield สี่ ตอนนี้นะครับ จะพอๆจะเท่า เอ วี เอ เลยอะบอกเลยเท่ากับตอนถ่าย เอ วี เอ ธรรมดาธรรมดา นั่นหมายถึงว่าเกมอย่าง เอ วี เอ มันต้องทรัพยากรเครื่องสูงถึง Battlefield สี่ เลยเหรอ เอ้ยสามเลยเหรอ แต่ที่ไม่เข้าใจอยู่ในปัจจุบันนี้นะฮะ เรามาตำ
โอ้ยบน
เรามาตำก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าภูมิ
ไม่ กูไปเล่น แอล แอล
อ่าวางไม่ได้อะ
พี่ภูมิดาเลียสหาย
อ่ะ
เนี่ยละวางทราไม่ได้
โอ้ยโอ้ย หาย ไม่ปิ๊งวะปิ๊งยัง ปิ๊งไม่ทันแล้วครับ
ให้กูได้โยนก่อน
โดนด่าแล้วครับ พวกพวกเลนล่างโดนดาเลียแก๊งตูดตายนะ
น่าสงสารครับ
เล่น เอ เค แม่ง
คาตาลินแม่งบวกกับคาตาลิน่าโง่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ก็สำหรับ เอ อี เค เป็นปืนที่ดีในการยิง Close Quarter นะถึง Mid Range ง่ายๆว่ามันดีในระยะใกล้ถึงกลางนะ อันเนื่องมาจาก fire rate ที่สูงมากโว้ อาร์ พี จี <laughs> fire rate ที่สูงมากนะทำให้การ control ปืนนั่นค่อนข้างจะไม่ง่ายเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะ ก็ยิ่งติด foregrip นะครับ หรือว่าไอ้ที่จับด้านหน้าปืนนี่แหละจะทำให้มัน easy mode ขึ้นไปใหญ่ มันก็คุ้มกับความสามารถของ
เออ
เอื้อนะฮะ
ได้เลยมึง ไม่อยู่อะไรในป้อมเอาปึ๊บ
อ่าแล้วก็จะรีบ
ไปล่าน็อกเทิร์นมา เมื่อกี้แฟดเข้าไปแล้วก็ผิด skill
นี่
จะแฟดไปสับแต่เสือกแฟดเข้าไปโล่เฉยเลย
แล้วมึงสดทำไม ห้ามสดเรียนบอลเนี่ยเชื่อกู
มันจะ อาร์ พีจี
ความ
โอเค
ขนาดนี้เลยเหรอวะ
เพื่อความยืนยัน
กูรู้สึกเหมือนกูเล่นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อยู่เลยว่ะ
ทำไมทำไมวะ Battlefield เนี่ยนะ
แม่งอาร์ พีจี จัด
นี่นี่เองนี่นี่เอง
A lot of อาร์ พี จี today และทอนเมลแม่งอยู่ไหนของแม่งวะ
แหม
ฮะนี่ยิงมันไม่ทันใช่ไหม จีพันดับ
ไอยูโนโทเทมไปแล้ว
Oops. Someone falling on my head. Sniper in your <laughs> You update fuck.
ใครเบื่อหัวมึงวะ
You know about fuck?
รู้จักแต่ฟักที่มันอร่อยอร่อย
ฟักต้องกินกับต้มฟัก
โอ้ โห
นี่เว้ยฟักต้มมะนาวอร่อยเลย
ไม่เปรี้ยว
ชอบ
ไม่ไม่ชอบ
ฟักต้มมะนาวดองอ่ะกินกับข้าวมันไก่อ่ะ
ไม่ เปรี้ยวและโคตรขม
ไม่เองให้ดีดิมะนาวดองเองไม่ใช่ว่าจะทำมั่วๆแล้วมันจะอร่อยนะ
มันขม
อืม อ่ะอ่ะอย่าอย่าฆ่าหน
ปื้มต้องถอยแล้ว
ู
นายมาแก๊งบนหน่อยก็ดี
หวยกูช่วยใครไม่ได้เลยแก๊งก็ตาย
รักเลย แก๊งบนนี่รักเลย แก๊งบนนี่รักเลย
แก๊งไม่ได้แพ้อยู่
วิ่งวิ่ง สู้ดาเลียสไม่ได้รู้สึกสมเพชตัวเอง
สู้ใครไม่ได้เลยปื้ม
เป็นเกมที่ต้องเอานะใช้ความเร็วหน่อย เร็วกว่า เอ วี เอ เยอะเลยเพราะว่า อาร์ พี จี เหรอ อาร์ พี จี เหรอ อาร์ พี จี เออกูเจอตัวมึงสักที <laughs> เพราะว่าเกมนี้มันไม่เหมือน เอ วี เอ เลยนะครับมันต้องใช้ทักษะพอสมควรนะ เอ วี เอ ก็ใช้ทักษะแต่คนละแบบกันนะ ไม่อยากเอามาเปรียบเทียบเท่าไหร่ เดี๋ยวจะหาว่ากูเป็นแฟนบอยเกมอื่น
มึงเป็นแฟนบอยมึงเป็นแฟนบอยเกมอื่น
อ่า ยกตัวอย่างเช่น เล่น ดี เอฟ ปุ๊บก็ ก็ไปด่า เอ วีเอ
ดี เอฟเนี่ยอะไรแบ็คแบ็คเฟเทอร์นะพี่อ้ำ
ใช่แล้วมันคือ Black Feather ที่พอ Exceed กันเอ้ยอะไรนะซิงโค
ซิงโค
แล้วก็จะมีอีกาถือลูกซองอ่ะที่จำได้
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ใช่ป่าวะ มันถือลูกซองนะตีทะลุดีไปแอสสองพันเจ็ดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ แม่งตีแอดบวกแอดบวกเจ็ดร้อยด้วยอย่าอย่า
โอเคร้อยตามอะไรวะ
ถ้าเกิดตีตัวตั้งดิบ
อืม ยา
ไม่รู้ลืมไปนานแล้วไม่ได้เล่นนานแล้ว
พลาดแล้วมึงพลาดแล้วมึง
พี่ปุ๊บมาแกงบนหน่อยดิ
เครียดแป๊บนึง
เอ้า
กูนี่นูบแล้วเนี่ย
บีเค
กูเริ่มเครียดแล้วเนี่ย
เริ่มเครียดแล้วเหมือนกันเนี่ย
มึงไม่เครียดปื้มมึงอยู่ได้กูเห็น
โดนเตะแก
อย่าค้างสิตกใจนะ
ยืนด้วยลำแข้งและอืด
หลุดเปอร์ไปเรื่อยๆปื้ม
คือช่วงนี้คอมผมมีปัญหาอยู่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะสามารถถ่ายจนจบ
มาตามก็มาตามก็มา
คลิปได้ไหมนะ ผมจะพยายามอยู่กับท่านผู้ชมให้นานที่สุดนะฮะ
ง่ายขนาดนั้นเชียว
ย่ำจะจากเราไปอย่างนั้นเหรอ
ไม่ ถ้าคอมกูดับขึ้นมากลางทางอ่ะ <laughs> ถ้ามันดับขึ้นมาล่ะ ให้เอานะ
จะ มันก็จะดับ
โคโนมุดะดะ
ดู บูสกรีนวิงวิงเลยรู้จักเปล่า
มันไม่วิ่งอะสิลูกกูจะกินปุ๊บอุ้ยตกใจมึงอีกแล้วคนเดิมเลย
กาเลนเป็นศัตรูกับดาเลียสแล้วแม่งไม่ดาเลียสมันเก่งกว่ากาเลนวะ
มันไม่ได้เก่งกว่านี่ เล่นดาเลียสดีๆก็แพ้กาเอ้ยเล่นดาเลียสไม่ดีก็แพ้กาเลนเล่นกาเลนไม่ดีก็แพ้ดาเลียส
ไม่ปัจจุบันตอนนี้กาเลนใกล้โดนดาเลียสลาก
มึงอย่าเอาคำว่าไม่ดีดิ เข้ากัน ปื้มบวกปื้ม
โอ้ยโอ้ย
อันตีเลยปื้ม
เอ้ย โอ้ยเฮ้ย เออสวย
เรียบร้อย
โอ้เกือบ
เจ๊ปื้มสวยวางเมื่อกี้เด็ดเด็ด
ตกใจ ตกใจชิบหาย
เป็นไงบ้างครับ
นกเกินไป
เกือบไปแล้วน้องปื้มกู
นกเกินยังไหนไม่รู้
เกือบหายแล้วเมื่อกี้
นกโคนโผล่มาตุ้มโอ้ ว้าว นกเทิร์นว้าวว้าวว้าว
ก็
โอ้ตีการเลยใช้ได้วะ
สำหรับด่านนี้ก็แนะนำการเล่นปืน พี ดี ดับเบิลยู นะ พี ดี ดับเบิลยู ก็เป็นคนเบาไว้แหละ
แนะนำให้เอากาเลนไปลุยในสนามรบนะครับท่านผู้ชม
ไม่กูไม่แนะนำต้องเอาการเล่นเปิดเว้ยถึงจะดีที่สุด
ใช่ใช่ใช่ ไปเลยใช่
จ้าแม่นว่าแล้ว ก็ถ้าเกิดดูคลิป Battlefield ผมแล้วมึนหัวก็ขออภัยเพราะว่าความละเอียดภาพผมแม่งโคตรต่ำเลยนะ ขนาดต่ำยังกระตุก
ต้องทำให้ท่านผู้ชมสี่พันแปดร้อยเอ้ยพันร้อยพันแปดสิบ ถอยถอย
อันนี้แหลกอันนี้แหลก เออเซิร์ฟนี้ไม่ห้ามลูกซองโอเคกูเข้าใจแล้วตอนแรกกูนึกว่าห้ามลูกซองตั้งนานกูก็ไม่หยิบมาใช้สักที แต่ช่างหัวมันใช้ ยู เอ็ม พี ดีกว่า
กูจ้างหัวเฟืองไปแล้ว
ข้างหัวมันอยู่แก่งกระอยู่แถวแก่งกระจาน
ไม่อยู่แถวว่าอยู่ที่แก่งกระจาน
เอาล่ะ
ได้เหรียญอเวนเจอร์ด้วยล่ะนายเอือ เอาละฮะเราก็หลังจากปลดล็อกอุปกรณ์แต่งปืนนะฮะเราก็มาใส่กันสดๆเลยฮะนี่เลย
เกียร์
laser sight และ reflex sight นะฮะ เกมนี้ไม่เหมือน Point Blank นะที่ว่าเลเซอร์ใส่ปุ๊บแม่งเป็นจุดแดงๆอยู่กับเป็นเป้าแดงอย่างเดียวเป้าธรรมดาหายไปนะฮะ มันไม่ขนาดนั้นฮะเกมนี้ต่อให้คุณใส่เลเซอร์เป้าก็แค่แคบลงนะฮะ คุณแค่ยึดตรงกลางของปืนคุณเป็นเป้าได้ก็จริง แต่ความแม่นยำจะไม่สูงเท่าเล็งแน่นอน
เล็งนี่ใช่นี่มันรถรถที่มันอยู่ตามหน้าผมมา
นี่มันเล็ง
นั่นมันเล้ง
ป่ะ
ยู เอ็ม พี สี่สิบห้า นี่รู้สึกว่าถ้าเป็นเกมพวกนี้ขึ้นมาหน่อยนะแม่งแรงมากอะ Call of Duty ก็แรง Battlefield ก็แรง
อ๋อเฮียเจ็บ
ฉันเจ็บ ทุกการกระทำ
เกิดมาแป๊บนึงขอเวลาสักครู่
มันเลือดน้อยอยู่แล้วมันจะไปซ่า ก็เป็นปืนที่ดีในการเก็บคะแนนนะฮะ เพราะทำ killstreak ได้เร็วมากเพราะอานุภาพมันก็สูงอยู่แล้ว
อะไรนะสูตร
เสียงสัตว์ ยิงทะลุตัวกูได้ไงวะ ไว้ผมได้คอมใหม่นะผมจะทำภาพ หนึ่งพันแปดสิบ ให้พวกคุณกันเลยทีเดียว ตอนนี้ก็ของงมโคงกับสี่แปดศูนย์
ถึงสัตว์
ไปก่อนละกัน ได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย
โรคที่น่ารำคาญนี่คือโรคหวัด
อู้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 เจ็บเว้ย ไม่เอาเว้ยเอือตาย Yeah, I'm fucking die right now.
ไม่ได้ ดิ
เรามาตำข้าวเหนียวดีกว่า
พวกหายไปไหนทั้งแมปพวกหายไปไหนทั้งแมป
มันพร้อมใจกันหรือ
ไม่เอาละ ตำข้าวเหนียวละ
ปื้มปื้ม
ไม่ได้
ปื้มปื้ม
หืม
เอาในป้อมให้หน่อยดิวิ่งเข้ามาเอาในป้อมให้หน่อยดิวิ่งเข้ามา
ว่าไง เห็นแล้ว เดี๋ยวพร้อมนะพร้อมนะไปละ
ปื้ม
โอ๊ย ติดเชี่ยอะไรเนี่ย
อยากไว้ อยากได้บูจริงๆอ่ะมึงเอาไปเลย
บาย
โอ้โห
เอ้ยมึงเอาไปทำไมพูดผิด
มันจัดเต็ม อาร์ พี จี จริงๆเลยเฮ้ย
มูดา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 ดาดา
เนี่ยสัตว์กู แย่งบูกู
ป้อมบนด้วยของข้า ป้อมบนด้วยของข้า
ปื้ม ปื้มตีบอลเสร็จมากลาง
รับทราบ
จ้ะ
มูเดอร์
สะพายเอฟเฟกต์
ป้อมกลางเป็นไงบ้างสภาพ มาแล้วไปตรงกลางดีกว่า กลางไปกลาง กลางไปกลาง
ค้างนะ
ครับ
มันค้างแรงมันเถอะ
โอ้ย โอ้ยอื้อหือไม่น่าอยู่เลย แถวนี้สภาพไม่ค่อยน่าอยู่เท่าไหร่ เอือหัวแตก
อ่ะเอากระสุนไป ไม่ตาย
เนี่ยเล่นเมาเมา
ได้ไปหนึ่งแล้วเราก็ตายเหมือนเดิม
ดี
จะได้ของชิ้นต่อไปแล้วครับ นี่หกร้อยสี่สิบเก้าคิวแล้วนะต่อไป อะไร เอ็ม เค โอเค พี ดี ดับเบิลยู Ribbon Suppressor เยี่ยมนะที่เก็บเสียงนั่นเองเอื้อเคมอ นี่มันดาบนี่ว่า ดาบพันสี่จำได้ป่ะเคมอ เออ
ในดอทใช่ไหม
ยังดีที่มีคนจำได้ขอโทษ
เห็นไหมน้องปื้มจำได้น้องปื้มเก่ง
เออเก่งก็ได้
แกงสับสับ
เนี่ยเลือดเหลือสี่เอื้อตาย
มูดามูดา น่าสวยงาม น่าสวยงาม
เกมนี้เนื่องจากเป็นเกมกล่องมาก่อนนะครับทำให้แม่งเล่นๆไปเถอะปืนปืนไม่ต้องซ่อม อีกตัวไม่ตายวะ เก่งเกินคนไปละ เอา เต้าหู้
เลนบนเป็นของข้า เลนบนเป็นของข้า
ปื้มตีบอล
การเล่นได้กล่าวไว้
ข้าต่างหาก เจ้าเอาอะไรมาแย่งสิทธิ์เลนบนของข้าไป
เลนบนเป็นของข้ากาเลนได้กล่าวไว้
ได้ยินแล้วอาร์เรนอโทเทมเนี่ย
ขึ้นไหมล่ะ ขึ้นไหมล่ะ
หกแปด เดี๋ยวลงไปครับพ่อ จบแล้วนะเฮ้ยมีกระเป๋าเดียคอน
กูรู้ว่าไงสาวน้อย
อย่าไปใส่ใจเลยไปดีกว่า อีกแล้วเกียร์มอ โอเคเราเริ่มจะทำการ จับจ่ายมันได้แล้วเกิดไหนเนี่ย โอ้ มันมาเกิดวันนี้อย่างไรเพราะอะไรได้ยังไง อ่ะเอากระสุนไป อืม
จะเนียนไม่ได้อีกนานแค่ไหน
เรียบร้อยไหมล่ะเนียนเนียนได้เรียบร้อยไหมล่ะเนียนเนียนได้อีกนานไหมล่ะ
นานสุดๆแล้วแอดบอยธนูใส่ใครวะ
แอนไง
รู้สึกพักหลังนี่ก็วิ่งไปตายอย่างเดียวเลย
ปื้มวิ่งผิดทาง ปื้มวิ่งผิดทางแล้วไม่เป็นไรวิ่งต่อไป
อีเฮล
หนึ่งวิ่งปื้ม กดหนึ่งวิ่งปื้ม
ดามาเซีย ดามาเซีย ดามาเซียไหมล่ะมึง
ไอ้เจ้าของเบียร์คอนไปไหนแล้ว ไม่ตายด้วยเอ็นเค
วิ่งเข้าไปสับแม่ง ลูกไม่ได้จังวะ เออลูลูไม่ได้จังวะ โอ้ยป้อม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  โอ้ยป้อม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 บ้าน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 
ก็ใครที่อยากเล่นนะก็แอด Origin ผมมาได้นะแต่ว่าคงจะไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันบ่อยเพราะผมอยากเล่นอะไรผมก็กดไปไม่ได้ถามใคร
เดี๋ยวมึงเจอคนแอดเป็น เดี๋ยวมึงเจอคนแอดเป็นพันเดี๋ยวก่อน
มาก็รับก็อ่ะ
ดูพี่อ้ำผู้ใจกว้าง
รับมาเถอะรับมา
เนี่ยดูพี่อ้ำผู้ใจกว้าง
แอดกูปล่อยมาตีไปหับ
แอชปล่อยเมาส์ตี ไม่ทันอะไรดีนะ
ออกอะไรดีวะ
อีกแล้ว
สปิริตมาหน่อยแล้วกัน เอาสปิริตมาหน่อยแล้วกัน
สปิริต อะไรอะ
กันเหนียว
มันต้องออกก็หรอสปิริตมันต้องมีกันอยู่แล้ว
สปิริต สปิริตวิเศษ
เจอละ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 อย่าเพิ่งฆ่ากูนะขอบคุณครับ
สปิริตวิเศษ
มีการขอศัตรูต้องอย่าเพิ่งฆ่ากูนะ
มันก็ให้จริงๆแล้วอาจตายแล้ว โอเคอย่าปลุกกู ให้กูไปสปาวเถอะลูก แล้วก็จบเกมฮะ แบบชนะได้ยังไงไม่รู้นะ
ไม่รู้ครับ I will not totem ครับ
สี่สิบคิวตายสามแปดนะ
ไม่รู้ครับ I will not totem ครับ
หกพันสองร้อยสี่สิบแปดสกอร์
ไม่เป็นไรครับ I will not totem ครับ ไม่เป็นไรครับ I will not totem ครับ
หายไปไหนกันหมดวะ หายไปไหนกันหมดวะ
บาลอนไนชอครับ
ดีเคกัปป้าเย็น
บาลอนในชอครับ
ยิบอ่ะ
อยู่กลางเพียบเลย
อ๋อแมเดล
อยู่กลางเพียบเลย
ริบอนจะเวลสิบเจ็ดแล้วโอเคก็
ทำไมโกงมันปั่นเร็วจังวะ ทำไมโกงมันปั่นเร็วจังวะ
จบเท่านี้แล้วกันครับผมสวัสดีครับ